Wealthinking รวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึก Kelly Choi เขียน EP. สี่ ใครๆก็รู้ได้ เพียงปฏิบัติจริง หนึ่งร้อย วัน ฉันอ่านหนังสือ หนึ่งร้อย เล่ม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วนำไปประยุกต์ใช้ในช่วง สอง ปีที่เตรียมธุรกิจ Kelly Daily การอ่านหนังสือ หนึ่งร้อย เล่ม แล้วนำสิ่งที่ได้ไปปฏิบัติจริง ไม่ได้ทำให้เหน็ดเหนื่อย ฉันให้คำมั่นกับตัวเองว่าจะซึมซับชีวิตของพวกเขาไม่ให้เหลือสักหยด และการจะทำเช่นนั้นได้ ฉันต้องทำความเข้าใจความคิดและทำตามวิถีชีวิตของพวกเขา หากมีส่วนที่ไม่เข้าใจ ก็อ่านซ้ำๆอีกหลายร้อยรอบ แม้จะล้มเหลวก็ทำตามต่อไปไม่หยุดหย่อน และแล้วระหว่างนั้นก็เริ่มเห็นหนทาง ทั้งยังรู้สึกได้ว่าความคิดและทัศนคติของฉันกำลังเปลี่ยนแปลง วิธีปฏิบัติ เจ็ด ข้อที่ฉันค้นพบระหว่างซึมซับวิถีของคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลในการสร้างรากเหง้าของ Wealthinking การนำมาประยุกต์ใช้ในช่วงแรกไม่ง่ายเลย แต่พอพยายามต่อไปเรื่อยๆ ก็เริ่มนำมาใช้จริงได้เร็วขึ้น หากจะให้สรุปกฎทั้ง เจ็ด ข้อ เพื่อบรรลุความฝันให้เข้าใจได้ในคำเดียว ฉันขอสรุปว่ามันคือ นิสัยที่ผู้ประสบความสำเร็จมีร่วมกัน หากนำนิสัยเหล่านี้มาใช้จริงในชีวิตของตัวเองได้ ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าใกล้ความสำเร็จได้เช่นกัน หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เราต้องมีเป้าหมายชัดเจนที่สามารถพูดออกมาได้ในประโยคเดียว เช่นเดียวกับการกำหนดจุดหมาย ในอุปกรณ์นำทางเมื่อขับรถ อุปกรณ์นำทางจะทำงานได้ดีหากเราระบุจุดหมายปลายทางชัดเจน เป้าหมายของชีวิตก็ไม่ต่างกัน หากต้องการไปที่สนามกีฬาแห่งชาติ แต่พิมพ์แค่คำว่าสนามกีฬา อุปกรณ์นำทางก็คงนำทางได้ไม่ถูกต้อง เป้าหมายที่ดีจึงเหมือนการระบุสถานที่ แล้วปล่อยให้รถวิ่งเองโดยไม่ต้องขับ นี่เป็นตรรกะที่ต้องปลูกฝังให้ตัวเอง อย่างไรก็ตาม เป้าหมายของผู้คนมักไม่ชัดเจนอย่างที่คิด เราจะบอกว่าเป้าหมายของเราคือการเป็นคนรวยไม่ได้ เพราะนั่นเป็นเพียงความฝันที่คลุมเครือ หากต้องการบรรลุความฝัน คุณต้องตั้งเป้าหมายให้แจ่มแจ้ง หากต้องการเป็นคนรวย คุณต้องกำหนดจำนวนเงินที่ต้องการให้ชัดเจน เช่น ฉันจะเป็นคนรวยที่มีเงินหมื่นล้านวอน หรือฉันจะสร้างธุรกิจซูชิที่มีมูลค่าแสนล้านวอน หากได้คิดทบทวนเป้าหมายที่ชัดเจนบ่อยๆ เมื่อถึงจุดหนึ่ง เป้าหมายนี้จะฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อมั่น จิตใต้สำนึกของมนุษย์มีพลังแข็งแกร่งมากกว่าจิตสำนึกปกติถึงสามเท่า หากสะกดจิตคนที่ประสบอุบัติเหตุทางถนนมาเมื่อสิบปีก่อน เขาจะจำเหตุการณ์ได้ทุกอย่าง ทั้งสีของรถจักรยานยนต์ที่ชน ตลอดจนหมวกกันน็อกที่คนขับใส่ในตอนนั้น เพราะจิตใต้สำนึกสามารถจดจำทุกสิ่งที่มนุษย์เห็น และรู้สึกได้อย่างแม่นยำตั้งแต่เกิด สิ่งที่จิตสำนึกไม่มีทางทำได้ จิตใต้สำนึกกลับทำได้ ดังนั้นอันดับแรกเราจึงต้องฝังเป้าหมายที่ชัดเจนลงในจิตใต้สำนึก เพื่อจะมุ่งไปสู่ความสำเร็จ สอง ขีดเส้นตาย เมื่อฉันพูดกับตัวเองตั้งแต่เด็กอยู่ตลอดว่า ฉันจะเป็นคนรวยให้ได้ แต่แน่นอนว่ามันเป็นเพียงความฝันที่เปราะบาง และไม่ได้มีการกำหนดเส้นตายว่าจะต้องรวยให้ได้ตอนไหน ดังนั้นฉันจึงใช้เวลามากมายกว่าจะได้เป็นคนรวย อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าฉันกำลังเข้าใกล้การเป็นคนรวยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะความปรารถนาที่จะเป็นคนรวยนั้นแรงกล้ามาก และฉันไม่เคยหยุดพยายามเลย ในขณะที่เริ่มธุรกิจ Kelly Daily ฉันตั้งเป้าหมายว่าจะสร้างประโยชน์ให้แก่คนอื่น และจะเป็นเศรษฐีที่มีเงิน สามหมื่น ล้านวอนภายในเวลา ห้า ปี เมื่อได้ขีดเส้นตาย ห้า ปีไว้แล้ว ฉันก็พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด และฉันก็บรรลุเป้าหมายได้เร็วกว่าเส้นตายที่ขีดไว้ สาม จินตนาการอย่างเป็นรูปธรรม หลังจากขีดเส้นตาย ห้า ปีแล้ว ฉันจินตนาการอย่างเป็นรูปเป็นร่างว่า ในอีก ห้า ปีต่อไป ฉันจะได้อยู่ในบ้านแบบไหน จะได้ทำงานอะไร บริษัทจะเป็นแบบไหน และบริษัทนั้นตั้งอยู่ที่ใด ฉันจินตนาการถึงขนาดที่ว่า ตอนนั้นบริษัทของฉันจะมีพนักงานกี่คน และจะมีคนแบบไหนมาทำงานบ้าง นี่เรียกได้ว่าการฝึกสร้างมโนภาพ ฉันจะลงลึกเรื่องนี้ในตอนที่สอง แต่ขอเกริ่นก่อนว่า คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะมีความสามารถในการจินตนาการเป็นเลิศ สิ่งที่เห็นชัดเจนจากการสร้างมโนภาพจะถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราได้ง่าย และเร็วกว่าสิ่งที่เป็นนามธรรม ดังนั้นแล้ว หากต้องการแสดงพลังที่แข็งแกร่งของจิตใต้สำนึก คุณต้องมีพลังในการสร้างมโนภาพด้วย สี่ กำหนดแผนปฏิบัติงาน Action Plan ถึงจะนอนอ้าปากกว้างแค่ไหนใต้ต้นพลับ แต่โอกาสที่ลูกพลับจะหล่นเข้าปากของเราก็แทบจะเป็นศูนย์ หากต้องการจะกินลูกพลับ เราต้องปีนขึ้นไปบนต้น หรือทำไม้สอยลูกพลับ นี่คือการปฏิบัติงาน ฉันไม่ได้กำลังบอกให้คุณทำเรื่องยากๆ คุณจะทำสิ่งเล็กน้อยที่สุดที่ไม่ยุ่งยากก่อนก็ได้ หากต้องการลดน้ำหนัก ให้คุณกำหนดสิ่งที่จะทำในวันนี้สามอย่าง แล้วลงมือทำจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องกำหนดเป้าหมายที่เกินกำลังตั้งแต่แรก เช่น จะลดน้ำหนักวันละหนึ่งกิโลกรัม หรือออกกำลังกายครั้งละสองชั่วโมง หากคุณเริ่มจากการกำหนดเป้าหมายที่ทำได้จริงง่ายๆ เช่น จะกินอาหารเย็นเร็วกว่าเดิมสิบนาที จะกินข้าวน้อยลงกว่าเดิมหนึ่งช้อน หรือจะออกไปเดินเพิ่มอีกห้านาที แล้วลงมือทำในสิ่งที่ได้กำหนดไว้อย่างต่อเนื่อง คุณจะมีความมั่นใจในตัวเอง เมื่อวางแผนลดน้ำหนัก หลายคนจะเริ่มกังวลตั้งแต่จะออกกำลังกายแบบไหนดี ก่อนอื่นให้ออกไปเดินข้างนอกก่อน แล้วคิดว่าต่อไปจะออกกำลังกายแบบใด เราสามารถเริ่มได้ทันทีจากเรื่องง่ายที่สุดที่เราทำได้ และนี่คือแผนการปฏิบัติงานที่สามารถลงมือทำได้ทันที หลังจากนั้นจึงค่อยท้าทายตัวเองด้วยแผนการปฏิบัติงานที่ยากขึ้น แล้วลงมือทำซะ อย่างไรก็ตาม คนส่วนใหญ่มักใช้เวลาไปกับการคิดกังวลว่าเรื่องนั้นจะออกมาได้ผลหรือไม่ หากเราลงมือทำสิ่งเล็กๆไปเรื่อยๆ จะได้คำตอบเองว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่คิด จงลงมือทำทันที ห้า ทิ้งนิสัยไม่ดีสามอย่าง นิสัยไม่ดีสามอย่างของฉันคือ การดื่มเหล้า การเล่นสนุกที่ทำให้เสียเวลา และการไปงานสังสรรค์ ฉันใช้เวลาที่ได้จากกิจกรรมเหล่านั้น มาอ่านหนังสือ การที่ฉันเริ่มธุรกิจแต่ยังไม่มีเวลาอ่านหนังสือ ทั้งที่ต้องเลี้ยงลูกสาวไปด้วย เป็นเพราะฉันได้ทิ้งนิสัยแย่ๆไป กองหนังสือที่ได้อ่านจากเวลาที่มาช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ และทำให้ฉันมีความสามารถในการมองธุรกิจด้วยสายตาที่กว้างไกลขึ้น หก เขียนความฝันหนึ่งประโยคในทุกที่ที่มองเห็น การเขียนประโยคที่ว่าความฝันจะบรรลุผลสำเร็จตอนไหน ไว้ในทุกที่ที่มองเห็น ทุกครั้งที่เห็น คุณจะนึกถึงความฝันและเส้นตายของความฝันนั้นขึ้นมาเอง ซึ่งจะทำให้เป้าหมายถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกมากเข้ามากเข้า ฉันกำหนดตัวเลข สามหมื่น ล้าน เป็นรหัสผ่านเข้าคอมพิวเตอร์ และเขียนประโยคที่ว่าจะเป็นคนรวยที่มีทรัพย์สิน สามหมื่น ล้านวอนให้ได้ภายใน ห้า ปีไว้ทั่วบ้าน ทั้งในห้องน้ำ หน้าตู้เย็น หน้ากระจก ชั้นหนังสือ และโต๊ะเครื่องแป้ง หรือตอนที่ตั้งเป้าหมายว่าจะลดน้ำหนักให้สำเร็จก่อนถึงวันเกิดสามีเมื่อปีที่แล้ว รหัสโทรศัพท์มือถือของฉันคือ ห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง หมายถึงฉันตั้งใจจะลดน้ำหนักให้เหลือ ห้าสิบห้า กิโลกรัม ภายในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันเกิดของสามี การกดรหัสผ่านหลายสิบครั้งต่อวัน จะทำให้ฉันระลึกได้อยู่เสมอว่าตัวเองกำลังลดน้ำหนัก เจ็ด ตะโกนความฝันอย่างน้อยวันละ หนึ่งร้อย ครั้ง หลังจากเขียนความฝันที่อยากบรรลุให้อยู่ในหนึ่งประโยคแล้ว หากเราจะตะโกนความฝันนี้ออกมา หนึ่งร้อย ครั้ง จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบ นาที เวลาฉันมีความฝันที่อยากทุ่มเทให้สำเร็จเอามากๆ ฉันถึงกับเขียนใส่กระดาษไว้ หนึ่งร้อย ครั้ง แต่การเขียนใช้เวลามากกว่าการเปล่งเสียงตะโกนออกมา ถึงการตะโกนความฝัน อาจฟังดูเหมือนการเล่นของเด็กๆ แต่ฉันไม่เคยหยุดทำ เพราะต้องการลำดับความสำคัญในชีวิตให้ชัดเจน และการทำเช่นนี้จะเป็นการย้ำเตือนความฝันลงไปในจิตใต้สำนึกอีกด้วย ความฝันที่ถูกสลักลงในจิตใต้สำนึก จะยังคงเคลื่อนไหวแม้ในช่วงเวลาที่เราไม่รู้สึกตัว เพราะจิตใต้สำนึกจะทำงานเพื่อความฝันนั้น ใช่แล้ว กฎเจ็ดข้อในการบรรลุความฝัน ที่ฉันตกตะกอนจากการศึกษาชีวิตของผู้คนที่ประสบความสำเร็จ เป็นกฎที่เรียบง่าย และไม่ว่าใครก็สามารถทำตามได้ ชีวิตของคนที่ทำและไม่ทำตามกฎเหล่านี้ มีความแตกต่างกันอย่างมาก มีคนมากมายเหลือเกินที่เข้ามาถามเคล็ดลับมุ่งสู่ความสำเร็จของฉัน และฉันก็บอกกฎเจ็ดข้อนี้กับพวกเขา ก็แค่ทำสิ่งนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างสม่ำเสมอ คนที่เลือกลองทำดูก่อน เมื่อลังเลว่าจะทำหรือไม่ทำดี จะรู้ว่าการทำสิ่งที่เรียบง่ายนี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาอย่างน่าตกใจในทุกวัน หากได้ลงมือทำเพียง หนึ่งร้อย วัน ไม่ว่าใครก็จะรู้ได้ว่ากฎเจ็ดข้อนี้คือรากฐานที่มั่นคงในการบรรลุเป้าหมาย ทุกก้าวแรกของชีวิตจะยังดูไม่มีค่า แต่หากไม่เริ่มก้าวแรก ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น หลายคนที่ได้รับคำแนะนำจากฉันไป เปลี่ยนตัวเองได้ และไปถึงฝันได้จริงด้วยวิธีนี้ เมื่อเงิน การสร้างประโยชน์ และความเป็นมนุษย์มาบรรจบอย่างสมบูรณ์ ไม่กี่ปีก่อน นักข่าวบุช มิลเลอร์ จาก The Sunday Times ติดต่อหาฉันเพื่อขอสัมภาษณ์ The Sunday Times คือหนังสือพิมพ์ชั้นนำที่ตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในปีคศหนึ่งแปดสองสอง เป็นสื่อดั้งเดิมที่มีชื่อเสียงของประเทศอังกฤษ ผู้คนมากมายต้องการให้บทสัมภาษณ์ของตัวเองตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์นี้ นอกจากเป็นหนึ่งในสื่อที่มีอิทธิพลอย่างมากในการสร้างกระแสให้เป็นที่พูดถึงในอังกฤษ ฉันตกใจไม่น้อยเมื่อรู้ว่าบริษัทหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ต้องการสัมภาษณ์ฉัน แต่ก็รวบรวมสติแล้วถามทางนั้นกลับไปว่า พอจะถามได้ไหมคะว่าเนื้อหาการสัมภาษณ์เป็นยังไง สิ่งที่ผมอยากใส่ไปในหนังสือพิมพ์ของเราคือเรื่องราวความสำเร็จของนักธุรกิจหญิงครับ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่ขอให้สัมภาษณ์เรื่องราวความสำเร็จส่วนตัวค่ะ ทำไมฉันถึงได้ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับบริษัทหนังสือพิมพ์ชื่อดังที่มีแต่คนอยากให้สัมภาษณ์นะเหรอ ที่จริงแล้วฉันให้ความสำคัญกับการลงข่าวหรือการออกรายการเป็นอย่างมาก จึงทำทุกอย่างที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการตลาดอย่างแข็งขัน อย่างไรก็ตาม หากคำถามที่ได้รับเป็นคำถามเกี่ยวกับการหาเงินแทนที่จะเป็นกระบวนการเติบโตของบริษัท ฉันก็จะไม่ให้คำตอบ เพราะแค่เรื่องราวการหาเงินไม่เป็นประโยชน์ใดๆต่อบริษัทหรือตัวฉัน กลับมองว่านี่อาจสร้างความเสียหายให้แก่บริษัทที่กำลังเติบโตอยู่ก็เป็นได้ นักธุรกิจต้องปากหนักอยู่เสมอ เราไม่ควรเล่าเรื่องของตัวเองตามอำเภอใจ เนื่องจากการดำรงอยู่ของบริษัท จะขึ้นอยู่กับว่าเราตีความคำคำหนึ่งที่พูดอย่างไร และนี่อาจทำให้พนักงานที่อุทิศตนทำงานได้รับความเสียหายโดยไม่เจตนา แต่นักข่าวบรูซ มิลเลอร์ ก็อุตสาหะมากเสียจนฉันเห็นจิตวิญญาณนักข่าวของเขา จึงตอบรับการสัมภาษณ์ภายใต้เงื่อนไขว่าจะไม่เน้นไปที่เรื่องราวทรัพย์สินส่วนตัว การสัมภาษณ์เป็นไปอย่างราบรื่น สมกับที่เขาเป็นนักข่าวเจนสนาม บทสัมภาษณ์ของฉันไม่มีตัวเลขจำพวกฉันมีทรัพย์สินมากเท่าไหร่ หรือมีรายได้มากแค่ไหนตามที่ได้ตกลงกันไว้ เนื้อหาจึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริษัทมากกว่าเรื่องส่วนตัว บทสัมภาษณ์ที่ถูกตีพิมพ์มีเพียงเรื่องวิสัยทัศน์ ปรัชญา การเอื้อประโยชน์ให้พนักงาน และกระบวนการผลิตสินค้าของเคลลี่เดลี่ เหนือสิ่งอื่นใด ฉันให้สัมภาษณ์ไปว่าเราเลือกเฟ้นวัตถุดิบอย่างประณีตเพียงใด ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขอนามัยมากแค่ไหน และจิตวิญญาณของผู้ประกอบการที่ไม่ทำร้ายโลกเป็นอย่างไร ฉันสามารถใส่ความจริงใจลงไปได้โดยไม่จำเป็นต้องมีปัจจัยอื่นมากระตุ้นเหมือนบทความเรื่องราวความสำเร็จส่วนใหญ่ การให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ทำให้บริษัทของฉันได้รับผลลัพธ์จากการประชาสัมพันธ์อย่างแท้จริง แต่ผ่านไปไม่นาน ฉันก็ถูกขอสัมภาษณ์อีกครั้ง พวกเขาต้องการสัมภาษณ์ให้ได้ เนื่องจากฉันอยู่ในอันดับคนร่ำรวยในประเทศอังกฤษสูงขึ้น ฉันหาข่าวหัวข้อ Sunday Times Rich สองพันยี่สิบ หรืออันดับคนร่ำรวยในอังกฤษประจำปี สองพันยี่สิบ มาลองอ่าน และพบว่าชื่อของฉันและเจโรม สามีของฉันอยู่ในอันดับที่ สามร้อย สี่สิบห้า ในตอนนั้น สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองของประเทศอังกฤษอยู่ในอันดับที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนดารานักเตะเดวิดเบ็คแคมและภรรยาอยู่ในอันดับที่ สามร้อยห้าสิบสี่ ทางบริษัทหนังสือพิมพ์คงคิดว่าเรื่องราวของฉันอาจนำมาเขียนบทความที่ดีมากได้ แต่ฉันก็ปฏิเสธการสัมภาษณ์ไปทันที เช่นเดียวกับนิตยสารธุรกิจสัญชาติอเมริกันอย่าง Fortune ที่จะคัดเลือกและประกาศ ห้าร้อย บริษัทขนาดใหญ่ในทุกปี นิตยสาร The Sunday Times ก็จะประกาศรายชื่อคนร่ำรวยของเกาะอังกฤษ แล้วเขียนเป็นบทความพิเศษขึ้นมา ที่จริงคนร่ำรวยในประเทศอังกฤษไม่ค่อยมีผู้หญิงมากนัก และเป็นผู้หญิงเอเชียยิ่งมีน้อย ฉันจึงได้รับการติดต่อขอสัมภาษณ์อยู่หลายครั้ง แต่ฉันต้องระมัดระวังและรอบคอบในการพูดเรื่องการเงิน จึงปฏิเสธไปครั้งแล้วครั้งเล่า แต่บรูซ มิลเลอร์ คงเป็นตัวอย่างของนักตื้อผู้มุ่งมั่น ในครั้งนี้ฉันจึงตั้งเงื่อนไขอีกว่าจะไม่ตอบคำถามเป็นต้นว่า หาเงินได้มากเท่าไหร่ อาศัยอยู่ในบ้านหรูหราเพียงใด และขับรถดีแค่ไหน และแน่นอนว่าฉันไม่สามารถให้ดูบ้านได้ ดังนั้นเราจึงสัมภาษณ์กันที่ร้านซูชิของบริษัท ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงลอนดอน ระหว่างการสัมภาษณ์ไม่มีการกล่าวถึงตัวเลขใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นตัวเลขอันดับอย่างเป็นทางการของคนร่ำรวยในอังกฤษ เดิมทีนี่เป็นการสัมภาษณ์เรื่องเงินจากอันดับคนร่ำรวย แต่เนื้อหาไม่ได้มีเพียงเรื่องราวความสำเร็จในปัจจุบันเท่านั้น ฉันกลับเล่าเรื่องที่ผ่านมาในอดีตด้วย ทั้งที่เรื่องธุรกิจเจ๊งจนมีหนี้พันล้านวอน จนคิดว่าอยากฆ่าตัวตาย แต่ก็นึกถึงแม่จึงยังมีชีวิตอยู่ได้ และเริ่มท้าทายทำธุรกิจอีกครั้ง เรื่องความหลังที่เกิดมาในชนบทและใช้ชีวิตแร้นแค้น เรื่องความยากลำบาก และความพยายามในการก่อตั้งบริษัทขึ้นมา เรื่องราวที่สะท้อนความเป็นมนุษย์นี้ทำให้คนจำนวนมากมีความรู้สึกร่วมไปด้วย และภาพลักษณ์ของเคลลี่เดลี่ก็ได้รับผลในเชิงบวกไปด้วยเช่นกัน ที่ฉันให้ความสำคัญกับการพูดถึงความมั่งคั่งขนาดนี้ เพราะยังมีคนอีกมากที่เข้าใจผิดว่าความมั่งคั่งกับเงินเป็นสิ่งเดียวกัน เงินไม่ใช่ทั้งหมดของความมั่งคั่ง มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่การป้องกันไม่ให้เงินที่เข้ามาไหลออกไปที่อื่น แต่คือการขยายอิทธิพลเชิงบวก และส่งต่อเคล็ดลับไปยังคนอื่นอีกทอด เพราะฉะนั้นคนที่มั่งคั่งไม่ได้หมายถึงคนที่มีเงินมากมาย คนที่มั่งคั่งคือคนที่ตัดสินใจจะช่วยเหลือผู้อื่น สร้างประโยชน์ต่อสังคม และมีความเป็นมนุษย์ โดยสรุปแล้ว คนที่มั่งคั่ง คือคนที่สมบูรณ์แล้วทั้งด้านการเงิน การสร้างประโยชน์ และยังมีความเป็นมนุษย์ด้วย ฉันผู้ใช้ชีวิตในวัยเด็กอย่างแร้นแค้น คิดว่าเงินและความสำเร็จจะนำมาซึ่งความสุข ดังนั้นจึงพยายามพาตัวเองไปในจุดสูงๆอยู่เสมอ อาจฟังดูเหมือนฉันได้ชัยชนะอยู่ตลอด แต่ความคิดนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลง แม้จะอยู่ในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยิ่งกว่าตกนรก เมื่อธุรกิจล้มเหลวที่กรุงปารีส ฉันเพิ่งตระหนักถึงความจริงหลังจากตัดสินใจจะมีชีวิตต่อไป และได้เรียนรู้แล้วว่าที่ฉันหลีกเลี่ยงความล้มเหลวไม่ได้ เป็นเพราะวางความหมายของความมั่งคั่งร่ำรวยไว้ผิดที่ และตั้งแต่นั้นมา ฉันก็พยายามอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยสามอย่าง ทั้งเงิน การสร้างประโยชน์ และความเป็นมนุษย์ คนที่เต็มใจจะถ่ายทอดเคล็ดลับความสำเร็จของตัวเองให้คนอื่น ไม่ใช่คนรวยที่มีแค่เงินมหาศาล หากแต่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คนเหล่านี้รู้ดีว่าจำนวนเงินไม่ใช่ตัวตัดสินความสุข แม้การได้เป็นอิสระทางการเงินจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่หากไม่แบ่งปันความมั่งคั่งที่ได้จากเงินแก่ครอบครัว เพื่อนฝูง และเพื่อนร่วมโลก เราก็จะเป็นมนุษย์เหงาๆ ไม่ว่าจะมีเงินมากมายเพียงใดก็ตาม คนรวยระดับโลกอย่างบิลเกตและวอร์เรน บัฟเฟตต์รู้เรื่องนี้ดี พวกเขาจึงมอบทรัพย์สินของตัวเองให้มนุษยชาติและโลกอย่างไม่เสียดาย ฉันในอดีตเอาแต่ง่วนอยู่กับการหาเงินจนธุรกิจล้มเหลวในที่สุด ส่วนฉันในตอนนี้เป็นเจ้าของความมั่งคั่งเหนือจินตนาการ เพราะวางแผนแล้วว่าจะให้เงินไหลเวียนอย่างไร และลงมือปฏิบัติจริง แทนที่จะมองแค่ความสำเร็จส่วนตัว ฉันลำดับความสำคัญ ให้การทำซูชิที่ดีต่อสุขภาพ และรสชาติอร่อยเพื่อชุมชน รวมถึงการสร้างอาชีพให้แก่ผู้อพยพ และคนในท้องถิ่นมาเป็นลำดับต้นๆ ความตั้งใจที่จะทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นด้วยการทำซูชิที่ดีที่สุดในโลก กลายเป็นแสงอาทิตย์ที่ส่องให้อนาคตของฉันสว่างสดใส มนุษยชาติ วิวัฒนาการ และพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยคนที่อยากเป็นเจ้าของความมั่งคั่งเพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่น หากโลกใบนี้คับคั่งไปด้วยผู้คนที่สะสมความมั่งคั่งเพียงเพื่อตัวเอง โดยไม่คิดถึงผู้อื่นเลย มนุษยชาติก็คงไม่พัฒนาได้เช่นนี้ พลังงานจากทั้งจักรวาลจะพุ่งตรงไปยังผู้คนที่ต้องการเพิ่มพูนความมั่งคั่งเพื่อคนอื่น ดังนั้นหากเป้าหมายในการคว้าความมั่งคั่งของคุณมุ่งไปที่คนอื่น คุณจะเป็นคนมั่งคั่งได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม หากตอนนี้คุณต้องรักษาเพียงผลประโยชน์ของตัวเอง และไม่สามารถช่วยให้เงินไหลไปที่คนอื่นได้ ก็ยอมแพ้ไปซะเถอะ เพราะสักวันหนึ่งมันจะต้องพังทลายลงอย่างแน่นอน ฉันหวังว่าจะสร้างแนวคิดแห่งความมั่งคั่งที่แท้จริง แล้วก้าวออกไปยังสถานที่ที่ต้องการได้ เปิดร้านก่อนแล้วค่อยหาเงินมาคืนแล้วกันค่ะ เรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหน ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ